สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง TG-Betta Genetic อีกหนึ่งครั้งคุณผู้ชมครับ เดินทางมาถึงการแบ่งปัน EP ที่ 21 EP นี้จะพิเศษกว่า EP อื่นอีกแล้วคุณผู้ชมครับ เพราะว่าเนื่องจากช่องแบ่งปันของผมครบ 1,000 sub ไปแล้ว แล้วก็ผมรับปากคุณผู้ชมไปเรียบร้อยแล้วว่าถ้าทุกๆ ครั้งในการครบ 1,000 sub ผมจะมีแบ่งปันที่ 100 ทุกตัวคุณผู้ชมครับ วันนี้ผมมีมาให้เยอะเลยทั้งยักษ์มีให้ด้วยหางยาวมีมาให้ด้วยคุณผู้ชมครับแวนด้ามีคุณผู้ชมครับ แล้วก็มีขอมาด้วยทั้งทาง YouTube แล้วก็ในส่วนของที่เป็น FC ทางข้อความด้วยว่า พี่บางครับขอปลาที่เป็นปลาเด็กผมจะไปขุนเองหน่อย วันนี้ก็จัดมาให้ด้วยครับคุณผู้ชมครับ ครบรสเลยไปดูแล้วก็สิ่งที่สำคัญคุณผู้ชมครับ จองให้ได้จองให้ทันเพราะว่า EP นี้ 100 100 100 ทุกตัวคุณผู้ชมครับ แล้วก็จองให้ได้จองให้โดนจองให้เร็วจองให้ทันจองกี่ตัวก็ได้ค่าส่งมาเหมา 80 บาท ไปดูกันครับคุณผู้ชมครับไป
เมื่อกี้
มาเริ่มต้นที่ number 1เลยครับคุณผู้ชมครับเริ่มต้นด้วยยักษ์เลยครับตรงนี้เป็นสายพันธุ์เป็นไจแอนนะครับคุณผู้ชมครับ multicolor metallic copper ครับตัวนี้ไซส์ใหญ่มากคุณผู้ชมครับตัวนี้ body จะ 6.0 แล้วครับตัวนี้ไซส์ใหญ่มากเลยนะครับคุณผู้ชมครับ number 1ครับวันนี้คุณผู้ชมหนึ่งโค้ดแบ่งปันคุณผู้ชมนะ100ทุก number ครับคุณผู้ชมจองกี่ตัวก็ได้ค่าเดินทางเหมาเหมา80 บาท เริ่มต้นด้วยยักษ์ก่อนเลยครับ number 1ครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ใครชอบสามารถ F ได้เลยครับจองให้ได้จองให้โดนจองให้ทันมาดู number 2คุณผู้ชมครับตรงนี้มาดูยักษ์เป็น junior บ้าง body อยู่ประมาณ 5.3 นะครับไซส์คุณผู้ชมครับ ตัวนี้สายพันธุ์เป็น metallic copper แล้วก็เติมในส่วนของสายพันธุ์พัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับอวตารเข้าไปด้วยครับคุณผู้ชมครับตัวนี้เป็นปลาหนุ่มเป็นปลายักษ์หนุ่มดาวรุ่งนะครับคุณผู้ชมตะเกียบหล่อเลยทรงตัวยาวๆสวยๆมาดูต่อที่ number 3บ้างคุณผู้ชมครับตัวนี้ยักษ์ giant เลยครับตัวเริ่มเพิ่มครับ body อยู่ประมาณ 6.0 ได้ครับคุณผู้ชมครับตัวนี้สายพันธุ์เป็น Yellow Galaxy ครับคุณผู้ชมตัวใหญ่มากใครชอบใหญ่ๆสะใจตัวนี้โดนครับแค่100นะครับคุณผู้ชมครับ number 3มาดูต่อที่ number 4บ้างตัวนี้เป็นพี่น้องร่วมคอกกับ number 2เป็นยักษ์ดาวรุ่ง junior เหมือนกันคุณผู้ชมครับดูโอ้โหตัวนี้พัฒนาสีสันมาครับสายพันธุ์เป็นนะครับคุณผู้ชมครับเป็นในส่วนของที่ multicolor galaxy copper แล้วก็พัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับอวตารเช่นเดียวกันครับตัวนี้สายพันธุ์ใจแอน 100%นะครับคุณผู้ชมครับ number 4มาดูต่อที่ number 5บ้างคุณผู้ชมครับตัวนี้ body อยู่ประมาณ 5.4 หรือ 5.3 โดยเฉลี่ยครับเนื้อแดงฉ่ำๆตะเกียบหล่อๆแบบนี้คุณผู้ชมครับ number 5 100เท่านั้นเองมาดูต่อที่ number 6บ้างไปกันเร็วๆวันนี้มี 60 number นะคุณผู้ชมวันนี้มาให้แบ่งจุใจเลยครับฉลอง 1,000 sub ในส่วนของช่องแบ่งปันนะวันนี้ช่องแบ่งปันอัพโหลดไม่ได้ก็มาอัพโหลดช่องนี้แบ่งปันแทนตัวนี้ base เป็น orange นะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ body on ด้วยลายตุ๊กแกคุณผู้ชมครับ body อยู่ประมาณ 5.3 นะโอ้โหสวยมากจองให้ได้จองให้โดนตัวนี้ใครสายยักษ์ห้ามพลาดเลยครับ number 6ครับมาดูต่อ number 7ตัวนี้ก็สวยมากเช่นเดียวกันครับตัวนี้อยู่ประมาณ 5.6 ได้ไหมครับ body 5.5 5.6 ครับคุณผู้ชมครับนี่โอ้โหสวยงามครับสไตล์ blackhead ด้วยครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ตัวนี้พัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับอวตารด้วยครับ ตัวนี้เป็นในส่วนของสายพันธุ์ยักษ์100%นะครับคุณผู้ชมครับ กระดูกใหญ่ไหลหนาทรงตัวยาวๆนะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ number 7ครับ มาดู number 8ยังอยู่ที่ยักษ์อยู่คุณผู้ชมครับตัวนี้เป็นในส่วนของที่ Fancy Marble ครับนี่ ตัวนี้ body อยู่ 5.0 นะครับโดยเฉลี่ยเป็นยักษ์ junior นะคุณผู้ชม dot ลายทหารเดินที่สวยมากเดินละเอียดเลยครับตัวนี้คุณผู้ชมครับ number 8 100ยังอยู่ที่ Giant ครับ Giant หมดแล้วแค่ number 8มาดู number 9บ้าง อันนี้ก็ยังเป็นยักษ์อยู่นะคุณผู้ชมจะเป็นตระกูลหางยาวเป็นปลาในส่วนของ junior size นะครับคุณผู้ชมดู half moon สวยๆครับเป็น metallic เลยครับวันนี้ 100คุณผู้ชม นี่มาแบ่งให้ครับใครชอบหางยาวสวยๆครับคุณผู้ชมครับตัวนี้โดนเลยครับสีสันสวยงามมากคุณผู้ชมดูความอลังการของเขาความสวยงามของเขานะครับ นี่นั่นคือเหตุผลที่ iPhone เอาไปใส่ในเคสของโทรศัพท์ มาดูต่อที่ number 10ยังอยู่ที่ในส่วนของยักษ์ junior half moon ตัวนี้ในส่วนของเครื่องโอ้โหคุณผู้ชมดู แทนคำขอบคุณจริงๆครับคุณผู้ชมดูหางดูกระโดงชายน้ำ balance fin เลยครับตัวนี้ลายไฟ balance fin เลยครับ half moon นะครับคุณผู้ชมครับนี่อันนี้เป็น junior นะเป็นปลาเด็กนะครับคุณผู้ชมไปขุนสายเองผมแบ่งให้แค่100ครับโอ้โหสวยงามมากตัวนี้ มาดูต่อที่ number 11 บ้าง metallic ครับคุณผู้ชมครับตัวนี้เป็นยักษ์เหมือนกัน สวยงามจริงๆ ยักษ์นี่เวลาเขา move active ในการเคลื่อนย้ายความเสน่ห์ของเขานี่สวยงามมากนะคุณผู้ชม นี่คือเสน่ห์ของปลากัดไทยครับเป็นสัตว์น้ำประจำชาติของเราครับคุณผู้ชมครับ นี่ใครชอบวันนี้ผมแบ่งให้ครับไปนักก็ทำงานก็ดีครับไปพัฒนาสายพันธุ์ก็ดีไปศึกษาร่วมกันก็ดี number 11นะครับ number 12 มาต่อที่ในส่วนของเป็น candy metallic บ้างคุณผู้ชมครับหวานๆสวยๆหางยาวสวยมากนะมีเสน่ห์มากคุณผู้ชมดูเดี๋ยวโอ้โหดูหางเอาครับ นี่มาแล้ววันนี้คุณผู้ชมผมเชื่อว่าทุกคนสามารถที่จะแบ่งไปศึกษาและพัฒนาร่วมกันได้ หรือไปเลี้ยงสวยงามก็ได้คุณผู้ชมครับ100เองตัวนี้สายเป็นยักษ์นะครับจบแล้วนะครับในส่วนของยักษ์หางสั้นหางยาวจบแค่ number 12นะครับคุณผู้ชม มาดูต่อที่ number 13 บ้างคุณผู้ชมนั้นเป็นปลาในส่วนของ HMBK เป็นปลาเล็กแล้วครับการแบ่ง two-tone ตัวนี้คุณผู้ชมครับเป็นปลาเด็กนะครับไซส์ 1.2 จะเดินทางเข้า 1.3 ครับตัวนี้ 100 ครับ <coughs> มาดูต่อ number 14 ครับตัวนี้ก็คือเป็นสไตล์เดียวกันครับคุณผู้ชมครับเป็นสไตล์ sweet แบ่งในส่วนของ two-tone เหลืองแดงครับ 100 เช่นเดียวกับตัวนี้เก็บหล่อมากคุณผู้ชมนี่ใครชอบสไตล์ two-tone sweet sweet ตัวนี้โดนครับ 100 มาดูต่อที่ number 15 บ้างคุณผู้ชมครับตัวนี้ number 15 ก็คือเป็นสไตล์ในส่วนของ metallic แล้วครับ นี่ metallic ไม่ถ้าตัวไหนไม่ต้องซื้อที่อื่นแพงๆครับมาตัวนี้ผมแบ่งให้ไปศึกษาและพัฒนาสายพันธุ์ร่วมกัน code color แค่ 100 เองเป็น yellow base ด้วยคุณผู้ชมครับตัวนี้ แล้วก็ sub pattern สวยๆเลยครับสีสันไปดูต่อ number 16 ครับวันนี้ F ให้ได้ F ให้โดน F ให้ทันครับไป มาดูต่อ number 16 บ้างเซตนี้จะเป็นเซตปลาเด็กนะครับผู้ชมครับที่สนใจในส่วนของที่จะไปขุนไปฟอร์มเดี๋ยวผมอธิบายเรื่องสายพันธุ์ให้พัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับอะไรครับก็คือจะเป็นเซตยาวเลยนะครับอันนี้เป็นปลาเด็กชุดใหม่นะที่เพิ่งคัดขึ้นมาคุณผู้ชมครับ ตัวนี้มาเริ่มต้นโดยส่วนของที่เป็น metallic ผมเติมเลือด cop เข้าไปคุณผู้ชมตัวนี้บอกได้คำเดียวว่าคุณผู้ชมมาถึงที่พูดจองเลยครับตัวนี้คุณผู้ชมเชื่อผม แล้วคอยดูอีกสักเดือนนะครับอัปเดตผมดูด้วยนะใครได้ไปนะครับคุณผู้ชมอันนี้ฝั่งซ้ายนะคุณผู้ชมดูฝั่งขวาดู pattern เริ่มเดินนะครับตัวนี้ถ้าสีเต็มนะมองภาพออกเลยครับคุณผู้ชมครับคือจะเป็น yellow base คุณผู้ชมดูฝั่งซ้ายคุณผู้ชมจะเห็นภาพครับ เดี๋ยวสักครู่นะแป๊บนึงขอที่การแป๊บหนึ่งเดี๋ยวให้น้องขยับมาดูฝั่งซ้าย นี่ขออนุญาต present หน่อยอันนี้เพิ่งคัดขึ้นมานะคุณผู้ชมนี่เป็นปลาชุดใหม่นะครับก็เป็นที่ผมทำไว้หลายเบรกมากนะครับคุณผู้ชม อธิบายตรงนี้ก่อนลูกชายหันฝั่งซ้ายนิดนึงให้ผู้ชมเห็นหน่อยนี่ ฝั่งซ้ายคุณจะเห็นในการเดินบาร์ครับเครื่องเป็นลายไฟเลยครับผู้ชมในส่วนของหางกระโดงชายน้ำครับแล้วก็เหลืองเริ่มเดิน pattern เข้ามาซับใน on scale ร่วมหรือจะมา on ในส่วนของที่เป็นเกล็ดร่วมแล้วนะคุณผู้ชมตัวนี้โดนมากอนาคตดีครับตะเกียบหล่อด้วย number 16 ครับ ทุก number นะครับในการแบ่งโค้ด100 เท่านั้นนะคุณผู้ชมมาดูต่อ number 17 บ้างน้องเพศเมียคุณผู้ชมครับคอกเดียวกับ number 16 คุณผู้ชมถ้าจอง number 16 ได้จอง number 17 ไปเข้าคู่เลยครับ ดูหางดู curve ครับ วันนี้ผมตั้งใจพัฒนานะคุณผู้ชมก็ชุดใหม่ๆมาตั้งใจแบ่งปันให้คุณผู้ชมด้วยไซส์ 1.3 ครับแบ่งไปพัฒนาร่วมกันถ้าชอบก็จับจองได้แต่ต้องให้เร็วนะคุณผู้ชมวันไปเร็วแน่ครับชุดนี้คุณผู้ชมครับมาต่อที่ number 18 บ้างในส่วนของ metallic คุณผู้ชมครับ นี่ปลาเด็กอยู่ครับเคลือบเงาทั้งตัวครับคุณผู้ชม อย่างที่บอกว่าปีหน้าผมจะพัฒนาในส่วนของกลุ่มเกล็ดเคลือบเงาเกือบทั้งฟาร์มครับ ตัวนี้ชุดนี้ก็เช่นเดียวกันคุณผู้ชมครับจะเป็นกลุ่มเกล็ดเคลือบเงาหมดเลยจะเป็นเลือดคอปสวยๆเลยครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ สวยมากตัวนี้ไซส์ 1.2 1.3 number 18 ไปขุนต่อเองครับมาดูต่อที่ number 19 บ้างดูครับตัวนี้เป็น multicolor สายพันธุ์ multicolor ครับพัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับอวตารและก็ copper ครับคุณผู้ชมครับ ดูตะเกียบหล่อมากคุณผู้ชมแล้วก็ในส่วนของมุกอวตารเริ่มเดินหน้าเป็น blackhead ด้วยครับคุณผู้ชม ตัวนี้ไซส์ 1.2 1.3 แบบท่านใดขอสายขุนมาครับจัดไปตรงนี้ มาดูต่อที่ number 20 บ้างไซส์ 1.3 ครับตัวนี้เดินเป็น multicolor นะครับคุณผู้ชมครับพัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับอวตารครับคุณผู้ชมแล้วก็เดิน pied ดำทั้งตัวครับทีนี้ไปลุ้นเองว่าในส่วนของมุกอวตารหรือเม็ดอวตารเดิน on skin ได้มากน้อยแค่ไหนเป็นปลาหนุ่มนะ number 20 มาดู number 21 ไฮไลท์อีกหนึ่งชุดครับวันนี้จัดมาให้2ตัวนะในคอกเดียวกัน2ตัวหรือ3ตัวไม่แน่ใจนะครับวันนี้เอาขึ้นมา ในส่วนของ metallic ที่พัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับอวตารคุณผู้ชมครับฝั่งซ้ายเปิดเกล็ดได้ดีมากครับคุณผู้ชมนี่ปลาเด็กอยู่นะ แล้วดูการ วาง pattern ครับอันนี้ชุดใหม่เพิ่งคัดขึ้นมาเลยมาตั้งใจแบ่งคุณผู้ชมครับลองดูครับไซส์ 1.2 1.3 อยากเขียนต่ออีก1เดือนนะอันนี้ปลา3เดือนนิดๆคุณผู้ชมครับนี่สีเต็ม full block เรียบร้อยครับน้องตัวนี้เป็นเพศเมียทรงยาวๆสวยๆหางเปิดปาก C shape แบบนี้เลยแต่คุณผู้ชมต้องไปขุนต่อนะขอสายเด็กมาผมจัดให้ครับ number 21 ตัวนี้ต้องจองนะคุณผู้ชม มาดูต่อ number 22 คอกเดียวกับ number 21 เป็นปลาสาวเช่นเดียวกันคุณผู้ชมเห็นได้ว่าในส่วนของ pattern น้องตัวนี้ท่านี้ 1.2 เองนะครับ ตัวนี้ 1.1 ไปปลาย 1.2 ต้นๆสายขุนน้องเพศเมียครับตัวนี้สีเป็นหัวคอกนะ สี full block เรียบร้อยแล้วก็ในส่วนของเกล็ดอวตารเริ่มเดินใส่แมสใส่หน้ากากมาให้ด้วยน้องเพศเมีย มาดูต่อที่ number 23 บ้างนะมาดูส่วนของที่เป็น multicolor metallic ครับคุณผู้ชมครับแล้วก็พัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับอวตารด้วยแล้วก็ copper ด้วยครับ ตัวนี้ผมมองว่าอีก1เดือนสีในส่วนของหางกระโดงชายน้ำจะเป็น balance fin เลยครับคุณผู้ชม สังเกตว่าสี pattern นี่คือเสน่ห์ของการที่ไปขุนเองนะครับ เห็นไหมว่าในส่วนของหางกระโดงชายน้ำสีจะเริ่มเป็น balance fin ละคุณผู้ชม นี่ละหางเป็น C shape เลยครับตรงนี้ตะเกียบหล่อด้วย number 23ต้องจองตัวนี้มาดูต่อ number 24วันนี้ผมตั้งใจคัดเด็กหนุ่มหล่อๆสวยๆมาให้ตัวนี้ใครอยากทำปลาโครงสร้างครับกระโดง C shape มานี่เห็นแล้วครับตัวนี้ กระโดงสีกระโดง mohawk หาง C shape เลยครับตัวในตัวนี้นะคุณผู้ชมครับตัวนี้ปลาไซส์ 1.2 ไปปลาย จะเดินทางเข้า 1.3 ครับตัวนี้เป็นปลาโครงสร้างนะนี่ เป็น multicolor galaxy ครับพัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับ copper ครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ ปลาเด็กอยู่นะ อันนี้เป็นเซตปลาเด็กนะครับ มาดูต่อ number 25 บ้างคุณผู้ชมครับเป็น multicolor พัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับอวตารมุกลายตุ๊กแกเริ่มเดินครับ น้องไซส์ 1.2 ปลายปลายจะเดินทางเข้า 1.3 ครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ ลายตุ๊กแกเริ่มมาแล้วครับ หล่อตัวนี้หนุ่มหล่อปลาเด็กอยู่นะคุณผู้ชมไปขุนต่อไปเซตต่อครับ มาดูต่อที่ number 26 บ้างคุณผู้ชมครับตัวนี้เป็น multicolor พัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับ copper ครับตัดสไตล์ two-tone เลยครับ ในส่วนของที่ pattern นะครับหัวสีแดงท้ายสีแดงแล้วก็เดิน on skin ในส่วนของที่เป็น yellow base ทั้งตัวเลยครับคุณผู้ชม number 26ปลาเด็กนะไฮไลท์หนึ่งตัวครับ number 27 ครับคุณผู้ชมครับ ตัวนี้เป็นน้องคอกเดียวกับในส่วนของต้นคลิปที่ผมบอกว่าพัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับ metallic อวตารคุณผู้ชมครับตัวนี้ดูนี่อีกหนึ่งสไตล์ครับคุณผู้ชมเป็นหัวคอกเช่นเดียวกันข้อนี้ผมแบ่งมา 3 ตัว คุณผู้ชมดูการเดินเกล็ดครับตัวนี้ไม่อธิบายเยอะเอาไปดูเองที่บ้านครับตัวนี้ต้องจองคุณผู้ชม มาดูต่อ number 28 บ้างคุณผู้ชมครับตัวนี้ก็คือเป็นน้องสายโอน้องถอดสีไปแล้วครับตัวนี้คุณผู้ชมครับตัวนี้เป็น multicolor ในส่วนของที่เป็นพัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับอวตารเช่นเดียวกันเป็นปลาเด็กนะคุณผู้ชมตัวนี้ ทุกตัวที่คัดมาผมตั้งใจคัดแต่น้องตัวนี้ถอดสีไปแล้วแต่ตัวนี้ดีเป็นสายที่ดีคุณผู้ชมครับ แล้วก็มุกอวตารเริ่มเดิน แล้วก็ในส่วนของ พันธุกรรมของ copper ครับโชว์ในส่วนของที่เป็นหางชายน้ำกระโดงชัดเจนครับ มาดูต่อที่ number 29 บ้างปลาหนุ่มดาวรุ่งคุณผู้ชมครับตัวนี้ใครอยากมองที่อยากหาปลาที่เป็น metallic ในส่วนของ copper แล้วก็หาง curve curve เปิดเปิดแบบนี้ครับไซส์ 1.2 ไปปลายจะเดินทางเข้า 1.3 ครับคุณผู้ชม นี่พัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับ cop ตัวนี้หาง curve สวยมาก C shape เลยครับคุณผู้ชม แล้วก็ในส่วนของความเป็น cop นี่ on skin ชัดเจนครับ มาดูต่อที่ number 30 บ้างคุณผู้ชมครับตัวนี้เป็นปลาสาวดาวรุ่งเช่นเดียวกันครับคุณผู้ชมครับเป็น multicolor metallic ครับพัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับอวตารครับ ใครอยากไปขุนต่อก็สามารถไปต่อยอดพัฒนาได้ไปศึกษาพัฒนาสายพันธุ์ร่วมกันได้ ไปดูต่อที่ number 31 ครับคุณผู้ชมครับไปครับ มาดูต่อ number 31 มาเต็มแวนด้าบ้างครับคุณผู้ชมครับตัวนี้เป็นแวนด้าครับ ดูเม็ดดู dot ครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ มาแบ่งให้ผู้ชมครับไปศึกษาและพัฒนาสายพันธุ์ร่วมกัน 100 ครับจองให้ได้จองให้โดนจองให้ทันมาดูต่อ number 32 ครับ ตัวนี้เป็นพัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับ Yellow Galaxy นะครับคุณผู้ชม จะเห็นได้ว่าส่วนไอริชนะครับตัวนี้อิทธิพลมาจากในส่วนของ Yellow Galaxy นะครับ number 32 เป็นแวนด้าเช่นเดียวกันครับคุณผู้ชมครับ มาดูต่อ number 33 ตัวนี้ในส่วนของที่เป็นสายพันธุ์ Yellow Galaxy พัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับแวนด้าเช่นเดียวกันครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ นี่100 เช่นเดียวกันครับ มาดูต่อ number 34 เป็นน้องเพศเมียแวนด้าครับคุณผู้ชมครับดู dot ครับ จัดให้ครับคุณผู้ชมครับท่านใดชอบแวนด้าครับวันนี้ผมจัด dot สวยๆมาแบ่งปันให้คุณผู้ชมเพื่อศึกษาและพัฒนาสายพันธุ์ร่วมกันครับมาต่อที่ number 35 ครับ ดูครับคุณผู้ชมครับผมคัดสรร dot สวยๆมาให้คุณผู้ชมเลยครับจองให้ได้จองให้โดนจองให้ทันครับมาดูต่อที่ number 36ครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ multicolor ครับพัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับ copper เช่นเดียวกันครับสีสันสวยงามเหลือเกินครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ไซส์1.3ครับ36มาดูต่อ37ครับคุณผู้ชมครับตัวนี้เป็นสไตล์ multicolor พัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับ copper เช่นเดียวกันคอกเดียวกันเบอร์36ครับ100เช่นเดียวกัน
ไซส์
1.4ครับ มาดูต่อครับในส่วนของที่เป็น base orange ครับ ในส่วนของเป็น multicolor galaxy พัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับ อวตารครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ copper ครับ ลายตุ๊กแกเดินได้ดีเลยครับ number 38ครับ3.4ครับ มาดูต่อ number 39บ้างครับคุณผู้ชมครับตัวนี้เป็น black multicolor พัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับอวตารครับคุณผู้ชมครับตัวนี้100เช่นเดียวกันครับ number 39ไซส์1.4ครับ มาดูต่อไฮไลท์เลยครับตัวนี้คุณผู้ชมครับ อวตาร metallic ครับ ให้ดูแค่นี้พอครับต้อง F นะครับน้องเพชรเมย์ครับคุณผู้ชมครับตัวนี้
ไซส์
1.4 ครับ มา number 41ครับคุณผู้ชมครับตัวนี้เป็น black multicolor ครับคุณผู้ชมครับพัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับ copper แล้วก็อวตารครับคุณผู้ชมตัวนี้ก็โดนน้องเพชรเมียถอดสีไปนิดนึงตัวนี้สวยมากคุณผู้ชมต้อง F เลยครับ มาดูต่อที่ number 42ครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ไซส์1.3
แจ้งไซส์หรือยัง
กว่าๆไปเร็วๆวันนี้เพราะวันนี้ผมมี60 number เป็นสไตล์ two-tone นะคุณผู้ชมเป็นในส่วนของ base เป็นเหลืองอมส้มนะก็คือ base เป็น orange นะครับแล้วก็อมส้มหน่อยตัดเป็น two-tone เลยครับคุณผู้ชมนี่น้องเพชรเมียครับ ไซส์ 1.3 เดินทาง 1.4 ครับตัด balance สองฝั่งเท่ากันนะครับ number 42ตัวนี้ดีมาก มาดูต่อที่ number 43 เป็นไฮไลท์ครับคุณผู้ชมครับตัวนี้เป็น metallic ครับ multicolor metallic ครับตัวนี้ไซส์ 1.4 ครับคุณผู้ชมครับสีสัน full box เลยครับตัวนี้น้องเพศเมียพัฒนาสายพันธุ์ได้หลากหลายนะตัวนี้น่าทำมากครับมาดูต่อที่ number 44 ครับคุณผู้ชมครับเป็น black multicolor พัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับอวตารครับตัวนี้ไซส์ 1.3 ไปปลายจะเดินทางเข้า 1.4 ครับ น้องเพศเมียเช่นเดียวกันมาดูต่อที่ number 45 ครับคุณผู้ชมครับเป็นสไตล์ปลาหนุ่มดาวรุ่งครับ yellow base พัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับ copper ครับตัวนี้คุณผู้ชมครับอย่างหล่อเลยครับ100เท่านั้นวันนี้จัดสวยๆมาให้เพียบเลย F ให้ได้ F ให้โดน F ให้ทันครับไปดูต่อที่ number 46 ครับคุณผู้ชมครับไป มาต่อที่ number 46 บ้างคุณผู้ชมครับในนี้เป็นชุดใหม่เช่นเดียวกันคุณผู้ชมครับตัวนี้เป็น multicolor metallic พัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับอวตารคุณผู้ชมตัวนี้ไซส์ 1.3 นะครับ คุณผู้ชมดูเกล็ด cop ที่อยู่บนหลังของน้องนะครับแล้วลายตุ๊กแกเริ่มเดินโอ้โหคุณผู้ชมตัวนี้ โดน number 46 ตัวนี้ F เลยผมเชียร์เลยครับมาดูเด็กน้อยหนึ่งตัวครับเพิ่งคัดขึ้นมาเช่นเดียวกันครับเป็น multicolor ครับสายพันธุ์นะครับพัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับ copper คุณผู้ชมครับ two-tone สีสวีทดีจริงๆครับตัวนี้ เป็นดาวรุ่งพ่อปลาชั้นดีเลยครับคุณผู้ชมครับตัวนี้เชียร์เหมือนกันราคาแบ่งปันแค่100เองครับคุณผู้ชมครับใครสายขุนตัวนี้ห้ามพลาด มาดูต่อที่ number 48 ไปเร็วๆครับคุณผู้ชมครับตัวนี้เป็น multicolor metallic ครับคุณผู้ชมครับ นี่น้องๆชุดใหม่เลยครับวันนี้ผมคัดมาให้หลายตัวเลยไซส์ 1.3 ครับคุณผู้ชมครับอันนี้ไปในส่วนของที่ไปขุนไปฟอร์มกันต่อนะ number ไซส์ 1.3 ครับ number 48 การแบ่งบาร์สวยมากมาดู number 49 บ้างคุณผู้ชมครับตัวนี้เป็นในส่วนของ multicolor galaxy พัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับ copper เป็น recessive ครับคุณผู้ชมครับเป็นเนื้อใสตัดกับ pied ดำแล้วก็เป็น ในส่วนของ pattern ของ copper on skin นะครับ ตาสีฟ้าด้วยครับ น้องสวยมากใส่หน้ากากด้วยคุณผู้ชมตัวนี้ แล้วก็พัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับอวตารด้วยครับ มาดูต่อที่ number 50 บ้างเป็น metallic ครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ multicolor metallic copper ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวคุณผู้ชมขอดูให้น้องดู pattern ฝั่งซ้ายหน่อยครับตัวนี้หล่อนะ เป็นสไตล์ metallic ครับ นี่เนาะ หันฝั่งซ้ายคุณผู้ชมดูหน่อยครับอันนี้แบ่งไปศึกษาและพัฒนาสายพันธุ์ร่วมกัน100ครับคุณผู้ชมตัวนี้ นี่สีสันสวยงามครับคุณผู้ชม full block เลยครับเกล็ดเคลือบเงาทั้งตัวไซส์ 1.3 ถึง 1.4 ครับตัวนี้อ่ะมาดูต่อที่ number 51 บ้างคุณผู้ชมครับตัวนี้ เป็น Orange Base นะครับคุณผู้ชมแล้วก็ในส่วนของสายพันธุ์เป็น Multicolor Galaxy พัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับ Copper ครับ เป็นสไตล์ Orange Base นะครับ หนุ่มน้อยหล่อๆครับมาวันนี้สวยทุกตัวเลยนะครับคุณผู้ชมมาดูต่อที่ number 52 บ้าง เป็น Multicolor Galaxy ครับพัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับ Copper ครับคุณผู้ชม number 52 100 เช่นเดียวกันไซส์ 1.3 กว่าๆเจอกัน 1.4 มาดู number 53 ไอ้หนุ่มดาวรุ่งผมบ้างคุณผู้ชมตัวนี้โอ้โหหล่อมากครับคุณผู้ชมครับตัวนี้เป็น multicolor พัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับในส่วนของ copper นะครับ แล้วก็พัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับอวตารด้วยคุณผู้ชมดูหางเป็น rainbow เลยครับตัวนี้สวยมากเชียร์เลยครับตัวนี้หนึ่งตัวที่เชียร์นะครับ มาดูต่อ number 54 บ้างครับคุณผู้ชมครับตัวนี้เป็นในส่วนของ Fancy Marble ครับ พัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับ copper เช่นเดียวกันครับไซส์ 1.3 จะเดินทางเข้า 1.4 แล้วครับตัวนี้ มาดูต่อ number 55 บ้างคุณผู้ชมครับตัวนี้ base foundation เป็น RGG ครับพัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับ copper ครับคุณผู้ชมตัวนี้ มุกก็คือจะแบบละเอียดยิบเลยครับ ไซส์ 1.3 กว่าๆวันนี้คัดสวยๆมาให้เพียบเลยครับ มาดูต่อที่ number 56 บ้างน้องเพศเมียไซส์ 1.3 ครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ เป็นในส่วนของ multicolor พัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับ metallic และก็ copper ครับคุณผู้ชมน้องไซส์ 1.3 วันนี้สวยทุกตัวเลยนะคุณผู้ชม number 56 น้องเพศเมียนะครับ มาดูต่อ number 57 บ้างท่านใดชอบสายพายดำลายตุ๊กแกทรง body ยาวๆแบบนี้ และซับ pattern ด้วยในส่วนของorange นะครับคุณที่สวยมาก คุณผู้ชมดูลายตุ๊กแกเดินตั้งแต่หางจดหัวเลยครับตัวนี้ น้องเพศเมียไซส์ 1.3 กว่าๆจะเดินทางเข้า 1.4 มาดู number 58 ครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ เป็นหนุ่มดาวรุ่งครับ multicolor metallic ครับชุดใหม่ๆที่คัดขึ้นมาเกล็ดเคลือบเงาตะเกียบหล่อๆแบบนี้เลยครับตัวนี้ตัวนี้หล่อมาก number 58 ไซส์ 1.2 ปลายๆจะเดินทาง 1.3 ครับวันนี้สายขุนห้ามพลาดครับ มาดูต่อ number 59 บ้างคุณผู้ชมครับ ในส่วนของสายพันธุ์เป็น multicolor galaxy ครับพัฒนาสายพันธุ์ของ copper และก็อวตารครับคุณผู้ชมตัวนี้ ไซส์ 1.3 กว่าๆจะเดินทาง 1.4 ผมขุนไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็เม็ดลายตุ๊กแก on skin เรียบร้อยแล้วครับ เม็ดละเอียดดีด้วยตรงนี้น่าทำสายมาก มาดูต่อ number 60 บ้างครับคุณผู้ชมครับเป็นหนุ่มดาวรุ่งเช่นเดียวกัน ตัวนี้ผมใช้ breed ไปแล้ว 1 ครั้งนะครับคุณผู้ชม นี่น้องแต่ตัวนี้น้องมีตำหนินิดนึงครับในส่วนของตะเกียบข้างขวาคุณผู้ชมเห็นไหมฮะตัวนี้ผมบอกตำหนิก่อนนะ ผมแบ่งให้ 100 ครับทรง body ยาวๆ สวยๆ หาง curve ๆแบบนี้ multicolor galaxy ครับพัฒนาสายพันธุ์ของ copper แล้วก็มีในส่วนของ อวตารสายพันธุ์ร่วมอยู่ด้วยนะครับแต่น้องมีตำหนิตะเกียบด้านขวาคุณผู้ชมเห็นไหมโดนน้องตัวเมียแสดงความรักครับนิดหนึ่งครับ ตะเกียบข้างขวาขาดไปนิดหนึ่งครับคุณผู้ชมครับโอเค EP นี้ประมาณนี้ครับ แล้วก็แทนคำขอบคุณครับในส่วนของที่Subscribe มานะครับในส่วนช่องแบ่งปัน 1,000 นะ วันนี้ผมมาจัดใน EP นี้ครับคุณผู้ชมครับท่านใดชอบปลากัดเราคือเพื่อนกันครับคุณผู้ชมครับ งั้น EP นี้เอาไว้เท่านี้ครับคุณผู้ชมครับนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ